สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะมาทำคลิปอ่านหนังสือแล้วก็พาชมบรรยากาศการอ่านหนังสือของ RC กันค่ะ โดยจะพาไปชมที่ห้องสมุดนะคะว่าบรรยากาศเป็นยังไง ก็ตอนนี้นะคะเราก็กำลังสรุปเนื้อหาสอบอยู่พอดีค่ะ ไม่เห็นไม่เป็นไรค่ะ ก็ เดี๋ยวถ้ายังไงนะคะ ก็ไปรับชมกันภายในคลิปเลยค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เลยนะคะ ก็กำลังจะเดินทางไปอ่านหนังสือที่ห้องสมุดกัน เดี๋ยวไปเจอกัน เดี๋ยวไปดูทางเดินไปห้องสมุดกันว่าเป็นยังไง
นี่นะคะก็จะเป็นบรรยากาศทางเดินระหว่างไปห้องสมุดหลังฝนตกนะคะ อากาศก็เย็นสบายมากเหมาะกับการอ่านหนังสือสุดๆเลยค่ะทุกคน บอกเลยนะคะว่าถ้าใครอ่านช่วงนี้นะคะ เข้าหัวแน่นอน
เราก็เดินทางไปทางนี้นะคะทุกคน อันนี้ก็เป็นทางที่เราไปห้องสมุดกัน เดี๋ยวไปดูตอนที่ไปถึงกันดีกว่า ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงห้องสมุดแล้วค่ะ เดี๋ยว พาไปดูกันว่าเป็นยังไง ตรงนี้ก็เป็นเคาน์เตอร์ยืมใช้บริการต่างๆนะคะ บอร์ดเกมก็จะมายืมกันตรงนั้นเลย
โดยทางหอสมุดนะคะ ก็จะเปิดให้ใช้บริการในช่วงสอบวันจันทร์ถึงศุกร์ก็เวลา 8 โมงจนถึง 4 ทุ่มค่ะ โดยวันเสาร์อาทิตย์นะคะ ก็จะเปิดตั้งแต่ 9 โมงจนถึง 6 โมงเย็นค่ะ การสอบนะคะก็จะแบ่งเป็น OBEM ค่ะ โดยใน 1 เทอมนะคะ ก็จะมี 3 OBEM ใครที่สงสัยนะคะว่า
Wow.
OBEM คืออะไรสามารถย้อนกลับไปดูใน EP แรกและ EP ที่ 2 ได้นะคะ โดยใน 1 OBEM นะคะ ก็จะมี 4-6 สัปดาห์ค่ะ เพื่อที่จะวัดความรู้เนื่องจากเนื้อหาที่แน่นค่ะ ก็จะแบ่งกันเป็น 3 OBEM ค่ะ ตอนนี้นะคะเรากำลังเดินทางไปที่ห้อง Tutorial 6 ค่ะ ก็คือห้องที่เพื่อนเราจองไว้ติวค่ะ
นี่นะคะเราก็มาถึงกันแล้วค่ะทุกคนมาถึงห้องแล้ว
สำหรับใครที่อยากใช้ห้องนะคะ สามารถจองได้ทางหน้าประตูห้องเลยค่ะ ก็จะมีป้ายติดเอาไว้ และนี่ก็เป็นบรรยากาศในตอนติวนะคะ ก็จะช่วยกันติวค่ะ เป็นความสัมพันธ์แบบช่วยเหลือกันและกันค่ะ โดยเนื้อหาที่อ่านกันในวันนี้นะคะ ก็เป็นวิชา Discrete ค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็ไปติวหนังสือที่ห้องสมุดอีกวันหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศที่ห้องสมุดอีกวันหนึ่งค่ะ เจอกัน เดินไปค่ะแคทวอล์กไปค่ะ โอ้ยขอบคุณนะคะสำหรับการเปิดประตู
โดยสำหรับใครที่อยากยืมหนังสือก็สามารถมายืมได้ที่นี่เช่นกันค่ะ
EP เท่าไหร่
วันนี้ก็จะติวเป็นวิชาคณิตศาสตร์นะคะ หรือแคลคูลัส 3 ค่ะ ก็จะช่วยเหลือกันนะคะ โดยการผลัดกันติวค่ะ อันนี้นะคะเราก็กลับมาติวที่หอพักค่ะ เพื่อสรุปเนื้อหาที่เราได้รับการติว และเป็นการทบทวนตัวเองก่อนสอบจริงด้วยค่ะ โดยวิชาที่เราติวนะคะ ก็จะสรุปทั้ง discrete แล้วก็คณิตศาสตร์เลยค่ะ วิชาที่สอบใน 2 วันแรกก่อนถ้ามีเวลาเหลือก็จะสรุป
แล้ว
2 วิชาที่เหลือ
ของ
ที่ยังไม่ได้สอบค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อ่านหนังสือสอบเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศสอบในวันพรุ่งนี้กัน เดี๋ยวไปดูกันว่าบรรยากาศเป็นยังไง แล้วก็จะดูกันค่ะว่าตัวเราเนี่ยรอดหรือร่วงค่ะทุกคน
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังเดินทางไปสอบวิชาอะไรคะพลอย แมทค่ะ หน้าตาพร้อมสอบมากเลยค่ะ
นี่ก็จะเป็นบรรยากาศในวันสอบคร่าวๆนะคะ ตอนนี้นะคะก็จบแล้วนะคะกับคลิปบรรยากาศการอ่านหนังสือสอบของ RC ค่ะ ถ้าทุกคนชอบหรือคิดเห็นยังไงนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ด้วยนะคะทุกคน บ๊ายบาย